โอกาสนี้พบบาทกระแสด้านหน้าเวทีของนางเอกผู้พี่ พีรยาหงเงินครับ รับบทบาทแบบนั้น หาความเข้าใจกับนางเอกผู้พี่พีรยาหงเงินครับณช่วงโอกาสนี้เป็นต้นไปครับมีรักแฟนผู้ชม ศิลปินก็มีศิลปะกองขยายให้ดูก็ดีเป็นศิลป์นะครับ บทบาทการไล่ลำด้านหน้าเวทีของนางเอกผู้พี่พีรยาหงเงิน ดารานักแสดงในสังกัดกองยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับ ฝากผลงานทางด้านหน้าจอทีวีไปด้วยเร็วๆนี้ ปนเหนือเมฆทางช่องเจ็ด กราบผมอย่างนี้ครับสำหรับพี่รักแฟนผู้ชมที่นั่งชมนั่งเชียร์กันนะครับ
ฝีมือเพลงดาบที่ไม่ธรรมดา ที่ร่ำเรียนมา ทั้งหมด ฝีมือปรากฏ เก่งกล้า ไม่มีใครมา ก้าวก่าย เก่งเหมือนเพชร เพชรเหมือนพริก ศัตรู ต้องหลีกทุกลาย
ถวายบังคมนะคะหญิง
เจริญสุขเถอะพี่ ขอบคุณป้าเต้ขอบคุณแฟนคลับพี่ปุ้ยทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแฟนคลับน้องหมิวแล้วก็ทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
องค์หญิงเพคะ
ว่าไงพี่
มันจะไม่เข้าใจเลยไหมคะว่าเสด็จพ่อองค์หญิงน่ะจะให้องค์หญิงแต่งตัวเป็นผู้ชายทำไมเนี่ย
ก็เพราะว่าเป็นคำสั่งของเสด็จพ่อธนูเงินเพื่อสักวันหนึ่งหญิงจะได้ขึ้นครองราชย์แทนแต่ตอนนี้สิ่งที่หญิงเป็นห่วงที่สุดก็คือน้องสาวธนูเงิน
ก็ใช่สิไหมคะแต่ทำยังไงกันดีเนี่ย
เพราะฝีไม้ลายมือของน้องน่ะ หญิงอยากให้มันดีกว่านี้เพราะสักวันหนึ่งถ้ามีกองทัพมาติดหน้าเมืองจะได้ช่วยเสด็จพ่อได้
หม่อมฉันว่าไม่ได้ความนะเพคะอุ้ยอ่อนแอขนาดนั้นคงไม่ได้ความนะเพคะ
ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวไปหาน้องสาวดีกว่าเพื่อไปฝึกซ้อมฝีไม้ลายมือ
เพคะ
ไปดีกว่าพี่
รัตนาวดีหมายที่จะไปหาผู้เป็นน้องสาว คือทาง
ขอสักคำเถิดครับผมอยากจะทราบสงสัย
น่าสงสัยอ่ะ เขามีพิรุธอะไร จึงเกิดสงสัย สิ่งสูง
เป็นหญิงหรือชาย แน่ชัด และดูมารยา
สงสัยอะไร
ใครหญิง
จงเชื่อใจ ว่าชายจริง
ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ เป็นหญิงเห็นอยู่
ใครเขาจะเชื่อ ว่าเป็นชายเนื้ออกข้างในเหมือนนม
นี่พระหลวงพ่อ ของผม
ว้าวน่าสนใจ
มันไม่ใช่นมหรอกพนู
หลวงพ่ออะไร ใหญ่ไม่น้อย ขอถามหน่อย รุ่นไหน
พงนางพญา พิมพ์ใหญ่
ดี
รุ่นสุขโขทัยเกตโท
ถ้ารุ่นสุโขทัย ของแท้ รับรองดีแน่รุ่นนั้น
พระพิมพ์ใหญ่ไม่ขยัน ไม่ชอบเชิญฉันเจ้าชู้
นั้นคงกระพันกันภัย หนักกันปืนมีดไม้ได้หมด
ไอเรื่องแกกะพระโกศ ท่านไม่ชอบบท ทางหมู
เฮ้ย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 มันเตะด้วยเว้ย
ทำไม
ไหนเล่นละครมันเตะเลย นั้นคงนักกระพันนักกันพาด และหลวงพ่อถนัดหน้าทางไหน
ผงนางพญา พิมพ์ใหญ่ กันเด็กร้องไห้หนวกหู
แล้วถ้าเกิดเด็กหิวร้องไห้ และนอนร้องนั้นนักและสั่นและนักและสับ
สูตรเด็ดหลวงพ่อ
ไม่สู้เหรอ
คอพับไปโซ่ เดี๋ยวเดียวก็หลับไม่รู้
หลวงพ่ออะไร ใหญ่เหลือ ขอจับเนื้อ ดูหน่อย
อย่ามาจับเล่นเดียวจะเป็นรอย
โอ้โห
จะไม่เรีย ร้อยงามลูก
ขอจับสักนิด และช่วยกรุณา
งั้นต้องมีค่ายกโคเข้ามา
ถ้านั้นห้อยพระอีนี่
จัดการเลยเพื่อน
เชิญเถิด
ใส่ห้อยขนุนแน่ๆห้อยขนุน
ขับคล้ายครับค่ะ เป็นสตรีหรือเปล่าวะ
ดูลีลาเพื่อนด้วย
เล่นตัวแล้วเกิน ถ้าเป็นผู้ชาย
ถ้าผู้ชายก็เชิญเถิด
เฮ้ยระวังตัวด้วยเพื่อน
ชื่อชื่อ
ไป เฮ้ยชั่ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเขาหาลิเกเด็กมาด้วย
มึงนามใด
โหล
นี่ต้องให้กูถือให้ด้วยเลยใช่ไหม
ไอ้หนุ่มวัยรุ่นรูปงามมึงนามใด